ตอนนี้ปั๊มทำงานนะครับแสดงว่าเราต่อวงจรถูกต้องนะครับ ทีนี้จะมาสมมุติ จะมาหลอกอุปกรณ์ของเราจะมาหลอกปั๊มด้วยลูกลอย ครับสมมุติน้ำหมดแท้งด้วยประปาไม่ไหลหรือประปาเติมไม่ทันนะครับ ปั๊มก็จะหยุด กันปั๊มไหม้กันปั๊มพังเสียหาย ที่สำคัญกันแอร์ล็อกนะครับที่เราต้องมากรอกน้ำบ่อยๆล่อน้ำบ่อยๆนะครับ เพราะว่าน้ำหมดพอน้ำหมดปั๊มก็จะดูดอากาศเข้านะครับก็ต้องมาไล่อากาศใหม่ บางคนบอกเอ้ ประปาฉันไม่เคยหมดน้ำไม่เคยหมดแท้งน้ำไม่น้ำไม่เคย แห้งบ่อนะครับแต่ว่า มาดูอีกทีตอนประปาเข้าไหลแล้วตอนน้ำลงไปแล้ว ตอนน้ำเติมเข้าแท้งแล้วนะครับแต่ว่า ตอนน้ำมันหมดตอนปั๊มดูดอากาศไม่เห็นนะครับ มันจะดูดอากาศ แอร์จะล็อก อากาศจะบล็อกได้ยังไงน้ำไม่เคยหมดนะครับพอติดลูกลอยไฟฟ้าให้เอ๊ะปั๊มไม่ทำงาน เออเจ๊ครับเฮียครับไปดู น้ำในแท้งหน่อย เพราะว่าลูกลอยมันสั่งตัดปั๊มไม่ทำงานไปเคาะดู มีอยู่โอ้โอ้ชัวร์ไหมนะครับลองใช้บันไดหรือเก้าอี้ขึ้นดูครับ ขึ้นไปดูเอ้า น้ำฉันหมดได้ไงประมาณนี้ครับ ก็ถ้าไม่ติดลูกลอยไฟฟ้าก็ คงต้องเถียงกันอีกนานครับ โอเคนะครับ อันนี้คือ สถานะ น้ำหมดนะครับน้ำด้านล่างหมด เติมเข้ามาใหม่ทำงาน หมดหยุดนะครับด้วยสาเหตุใดก็แล้วแต่ ครับ ทีนี้มาดูตัวกันล้นนะครับตอนนี้น้ำหมดแท้งเลยนะครับกันล้นปุ๊บ น้ำเต็มหยุดนะครับ ลดสั่งเติมนะครับ เต็มหยุด ลดสั่งเติมนะครับเราปรับระดับได้ ปรับให้หยุดที่เท่าไหร่ของถัง ปรับให้เติมที่เท่าไหร่ของถังนะครับ โอเคนะครับ ตัวด้านล่างผมหลอกไว้ เอาหัว ลูกลอยชี้ขึ้นนะครับ ตั้งขึ้นก็เลยทำงาน ถ้าระบบสมบูรณ์ก็จะหย่อนลงทั้งคู่นะครับ มาถึงข้อควรระวังนะครับ ตัวนี้ลูกลอยไฟฟ้านะครับ ของรุ่นนี้นะครับ หน้าคอนแทคจะทนกระแสได้ ไม่เกินแปดแอมป์นะครับ บางรุ่นมันก็จะประมาณสิบหกแอมป์ หรือว่าประมาณยี่สิบแอมป์ก็มีนะครับแต่ตัวนี้มัน ไม่เกินแปดแอมป์ เราก็ต้องดู nameplate ปั๊มของเรานะครับว่ามันกินกระแสกี่แอมป์นะครับ ตัวนี้มันกินแค่ หนึ่งจุดสองห้า แอมป์นะครับ ระหว่างปั๊มทำงาน โอเคนะครับ ครับข้อควรระวังนะครับอย่าลืมนะครับอีกรอบหนึ่งย้ำอีกรอบ ถ้ามันเกินแปดแอมป์นะครับ ต้องใช้รุ่นอื่นหรือว่าใช้แมกเนติกช่วยนะครับ ครับเช่นตัวนี้มันเท่าไหร่นะ แปดจุดสี่ นะครับเนี่ย ตัวนี้ แปดจุดสี่ แอมป์เห็นไหมครับ ครับต้องไปเลือก ลูกลอยไฟฟ้าที่มัน ทนกระแสได้มากกว่า แปดจุดสี่ นะครับหรือใช้ร่วมกับ แมกเนติกนะครับก็ประมาณนี้ครับ เห็นไหมครับ ใช้ร่วมกับแมกเนติก ก็หลักๆดู nameplate ดูข้อมูลของลูกลอยและดูข้อมูลของปั๊มน้ำจะดีกว่านะครับ หน้าสัมผัส ทนกระแสไฟฟ้าได้สูงสุด ยี่สิบเอ็ด แอมป์นะครับ สำหรับมอเตอร์ปั๊มน้ำได้ถึงสองแรงม้านะครับ เคลือบฉนวนกันน้ำสองชั้น สำหรับน้ำสะอาดนะครับถ้าสำหรับน้ำเสียหรือบ่อบำบัดก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับการเคลือบฉนวนก็มากกว่า สองชั้นนะครับ ยืนฟังเสียงปั๊มทำงานนะครับไม่มีวีดแป๊กวีดแป๊กวีดแป๊กแล้วนะครับ นี่ก็เดินยาวนะครับเพราะว่าตัดต่อด้วยระดับน้ำแล้วครับ ไม่ไม่ได้ตัดต่อด้วย pressure switch นะครับไม่ได้ตัดต่อด้วยแรงดันครับตัดต่อด้วยเลเวลนะครับ ปัญหา pressure switch พังบ่อยแล้วก็ อาจจะไม่ค่อยไพเราะหูนะครับอาจจะหนวกหู รำคาญเสียงนะครับแล้วก็สตาร์ทบ่อยๆก็ เปลืองไฟนะครับการสตาร์ทก็กินไฟไปหลายเท่านะครับช่วงปั๊มสตาร์ทนะครับ มิตซูนะครับปั๊มอัตโนมัติมิตซู สูบจากบ่อข้างล่างเติมบ่อสีน้ำเงินข้างบนนะครับ หอยโข่งซุปเปอร์ปั๊มนะครับหอยโข่งมิตซูสูบจากบ่อสีน้ำเงินขึ้นดาดฟ้านะครับ ดาดฟ้าก็จะมีถัง สีน้ำเงินแบบนี้หกถังนะครับหกใบ แล้วก็มีกุนฟอสข้างบนอัดลงมาใช้ในตึกนะครับระบบจะเป็นแบบนี้นะครับ ตัวสีเหลืองหอยโข่งนะครับซุปเปอร์ปั๊มก็จะมีกันแห้ง ในถังสีน้ำเงินด้านล่างแล้วก็ บนดาดฟ้าก็จะมี กันน้ำล้นนะครับ เช่นกันนะครับซึ่งทำงานผ่าน magnetic นะครับเนื่องจากลากสายขึ้นไปยาวแล้วก็ ปั๊มตัวนี้ หนึ่งจุดห้า แรงนะครับก็เป็นการถนอม หน้าสัมผัสของสวิตช์ลูกลอยไฟฟ้านะครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับระบบ ระบบที่ใช้ปั๊มอัตโนมัติสูบขึ้นดาดฟ้านะครับ ถ้าเป็นไปได้นะครับใช้ระบบ ตัดด้วยเลเวลจะดีกว่าตัดด้วย pressure นะครับ แต่ถ้าลากสายยากเป็นตึกเก่าๆนะครับอาคารเก่าๆ จำเป็นต้องใช้แบบ ลูกลอยธรรมดาอั้นแล้วตัดนะครับกก็คือตัดด้วย pressure ก็ อันนั้นก็ต้องยอมรับนะครับ ปัญหาต่างๆที่จะตามมานะครับ ถ้าเราออกแบบได้ก็ เราไม่จำเป็นต้องใช้ปั๊มอัตโนมัตินะครับ ใช้ปั๊มห้อยโข่งเลยนะครับสำหรับปั๊ม transfer นะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ